เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ในโลกที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยปัญหา แถมมีแรงกระตุ้นให้ต้องแข่งขันอยู่ตลอดเวลา แม้บางคนจะไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นก็ตาม แต่บางคนกลับพลิ้วไปในกระแสโลกได้ และผงาดขึ้นมาคว้าความสำเร็จเป็นที่จดจำสร้างผลลัพธ์ได้มากกว่า ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ พวกเขาทำได้อย่างไร แน่นอนว่าในภาวะที่ทุกอย่างเปลี่ยนผ่านรวดเร็วขนาดนี้ ต่อให้ถามอดีตเทพแห่งวงการในยุคก่อน พวกท่านก็จะตอบเหมือนกันว่า ตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป สูตรสำเร็จที่เคยใช้ได้ผลในยุคก่อน ใช้ไม่ได้ผลแล้วในยุคนี้ แปลว่าตอนนี้ทุกคนต้องกลับมานับหนึ่งแล้วเรียนรู้กันใหม่ แน่นอนว่าเรื่องนี้ยังไม่มีสูตรสำเร็จ แต่สิ่งหนึ่งที่พอสังเกตได้ก็คือ บุคคลระดับแถวหน้าที่ประสบความสำเร็จในแต่ละสายนั้น เป็นเพราะพวกเขาได้ผลิตนวัตกรรมของตัวเองออกมา ให้มีผลกระทบต่อคนจำนวนมาก นี่ไม่ใช่ทฤษฎี แต่มันเป็นปรากฏการณ์ที่ประจักษ์แล้วว่าจำเป็นอย่างยิ่งต่อความสำเร็จ หากท่านเป็นผู้หนึ่งที่ปรารถนาความสำเร็จ นั่นแปลว่าท่านจะต้องหันกลับมาพิจารณาดู นาทีนี้เรากำลังทำอะไร อยู่ในฐานะผู้ผลิตหรือผู้บริโภค เช่น ถ้าเรารักการขับรถสปอร์ต ชอบดูทีวี ชอบอ่านหนังสือ อย่างนี้ถือว่าเป็นผู้บริโภค ได้ประโยชน์ตนเพียงอย่างเดียว และไม่เกิดผลกระทบต่อคนหมู่มาก แต่ถ้าเราเป็นผู้ผลิต เช่น ผลิตรถยนต์ขาย ผลิตรายการทีวี ผลิตหนังสือ อย่างนี้ถือว่าเรากำลังสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง เพราะมีประโยชน์ต่อผู้อื่น แถมมีผลกระทบต่อคนจำนวนมาก อย่าลืมว่าโลกจะยอมจ่ายให้เราก็ต่อเมื่อเราได้สร้างคุณค่าหรือผลิตอะไรออกมาสักอย่าง ให้มีผลกระทบต่อคนจำนวนมาก เรื่องสร้างนั้นเชื่อว่าใครก็ทำได้ แค่มีความรู้ในเรื่องนั้น แต่สร้างหรือผลิตออกมาให้ปังและได้ตังค์ด้วยนี่สิ แค่ศาสตร์อย่างเดียวคงไม่พอ เพราะมันต้องมีศิลปะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และนี่แหละคือกุญแจ สตีฟ จ็อบส์ อดีต ซี อี โอ แสนล้านผู้ก่อตั้งบริษัท Apple เคยแนะนำเรื่องนี้ไว้ว่า ต้องแตกต่างแต่เรียบง่าย ปรัชญาการทำงานเช่นนี้ จ็อบส์เปิดเผยว่าเขาได้รับอิทธิพลมาจากแนวคิดแบบเซน แต่เราจะไม่ลงลึกเรื่องเซนไปมากกว่านี้ เพราะเราจะมาโฟกัสกันที่ความแตกต่างและเรียบง่าย แน่นอนการสร้างนวัตกรรมออกมาให้แตกต่าง แรกๆมักเจอแรงต้านที่อาจจะมาในรูปแบบคำพูดหรือการกีดกันต่างๆ เพราะสังคมไม่ค่อยเปิดโอกาสให้สิ่งใหม่เสนอหน้าได้ง่าย แต่ทองแท้ย่อมไม่แพ้ไฟ คนจึงต้องผ่านบทพิสูจน์คุณค่า ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม อย่าโกรธพวกเขา แต่ก็ไม่ควรด่วนสรุปว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นถูกหรือผิด เพราะคงไม่มีใครรู้จริงถึงขั้นพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างไร นอกจากปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องตัดสิน แต่ที่แน่ๆคือ ของดีมีคุณค่าต้องอยู่รอดปลอดภัย ทนต่อการพิสูจน์ ทนต่อกาลเวลาได้ เพราะมันมีดีเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร และเป็นที่ยอมรับของมหาชนว่ามันคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่จำเป็นต้องใช้ประโยชน์ ตัวอย่างเช่น ปากกากับดินสอ ไม่ว่าโลกจะพัฒนาไปไกลเพียงใด มีระบบเทคโนโลยีล้ำสมัย สามารถผลิตปากกาชนิดต่างๆ ออกมาได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นปากกาหมึกแห้ง ปากกาหมึกซึม ปากกาเมจิก ปากกาเคมี แต่ปากกาก็ไม่สามารถดับรัศมีความสำคัญของดินสอลงได้ นั่นเพราะความเรียบง่าย ราคาถูก และใช้ได้ในทุกสถานการณ์ ทำให้ปากกาไม่อาจเบียดดินสอให้ตกขอบความจำเป็นต้องใช้ลงไปได้ มีเรื่องเล่าขำขันจากคุณประภาสชลศรานนท์นักคิดนักเขียนแถวหน้าของไทย เล่าไว้อย่างคมคายชวนอ่านว่า มนุษย์บนยานอวกาศขณะที่ลอยอยู่นอกโลกนั้น เวลาจะเขียนจะจดอะไรกันที ก็ต้องใช้ปากกาหมึกแห้ง ปากกาหมึกซึม แต่ทีนี้พอขึ้นไปอยู่ในสภาพไร้แรงดึงดูด เวลาเขียนทีหมึกกระจายลอยละล่องไปทั่วยาน ไม่สะดวกด้วยประการทั้งปวง ก็เลยมีการคิดค้นปากกาหรือเครื่องมือชิ้นนี้ขึ้น ได้มีการเสนอสิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมากันใหญ่ บางคนเสนอให้ใช้หมึกที่มีสารผสมของเหล็ก เพื่อเขียนบนกระดาษผสมแม่เหล็ก บางคนเสนอการใช้ปากกาที่ต้องมีแบตเตอรี่ และเขียนด้วยเลเซอร์บนกระดาษที่คล้ายๆแผ่นฟิล์มรับแสง เสนอกันไปต่างๆนานา องค์การนาซาเองก็ต้องคอยพิจารณาและหลายทางเลือก เพราะบางชิ้นแก้ปัญหาเรื่องสภาวะไร้แรงดึงดูดได้ แต่น้ำหนักมากเกินไปที่จะเป็นเครื่องเขียน บางชิ้นแก้ปัญหาได้หมด และมีน้ำหนักเบา แต่ราคาหนักเกินไปเสียอีก ก็แก้กันอยู่หลายเดือน วันดีคืนดีก็มีโทรศัพท์จากแม่บ้านคนหนึ่งโทรเข้ามาที่นาซา และแล้วปัญหาทั้งหมดก็ถูกคลี่คลายลงด้วยคำแนะนำที่แสนเรียบง่ายจากแม่บ้านท่านนั้น เธอพูดผ่านสายโทรศัพท์บอก ทำไมไม่ลองดินสอดูบ้างล่ะคะ แล้วเสียงหัวเราะก็ดังลั่นไปทั่วจักรวาล ช่างง่ายดายและงดงามจริงๆ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางทีเรื่องกล้วยๆที่คนมองข้ามนี่แหละ มีประสิทธิภาพสูงสุด ใช้ได้ผล ราคาถูก แถมแก้ปัญหาได้จริง ดีกว่าทฤษฎียุ่งเหยิงที่เรียนกันอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย นอกจากความแตกต่างและเรียบง่ายแล้ว กุญแจต่อมาก็คือ แจ็ค หม่า อดีตผู้ก่อตั้งอาลีบาบากรุ๊ป ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างสูงในโลกธุรกิจออนไลน์ เขาได้เปิดเผยว่า จากการที่เขาต้องเดินทางไปบรรยายทั่วโลก ทำให้เขาได้พบปะพูดคุยกับนักธุรกิจชั้นนำเหล่านั้นมากมาย แจ็ค หม่าพบว่า ธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จได้นั้น มันต้องแก้ปัญหาได้จริง แปลว่าการทำธุรกิจก็คือการแก้ปัญหาให้กับผู้คนนั่นเอง ใครแก้ปัญหาได้จริง เดี๋ยวเงินทองก็ตามมาเอง ถ้าปัญหามาแล้วปัญญามี เพราะฉะนั้นโปรดอย่ามองข้ามภูมิปัญญาจากบรรพชน หรือภูมิปัญญาของปราชญ์ชาวบ้านที่เรียบง่าย แต่ใช้ได้จริง โดยเฉพาะจอมปราชญ์อย่างพระพุทธเจ้า ในสังขารูปปฏิสูตร พระพุทธองค์ตรัสว่า ข้อปฏิบัติให้สำเร็จความปรารถนามีอยู่ห้าประการ คือ หนึ่ง เป็นผู้มีศรัทธา สอง เป็นผู้มีศีล สาม เป็นผู้มีสุตตะ คือได้สดับตรับฟังมาก สี่ เป็นผู้มีจาคะ คือเสียสละแบ่งปัน ห้า เป็นผู้มีปัญญา จะไม่ถามว่าท่านเชื่อพระพุทธองค์หรือไม่ว่าคุณธรรมทั้งห้าข้อนี้ช่วยให้ผู้ปฏิบัติมีชีวิตสมปรารถนาได้จริง แต่จะถามว่าท่านเชื่อหรือกับรอยปากกาเมจิกบนกระดานไวท์บอร์ดที่เขียนทฤษฎีเศรษฐศาสตร์สวยหรูที่สอนกันอยู่ในชั้นเรียน จะช่วยให้ท่านมีชีวิตประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐี หรือสามารถแก้ปัญหาความยากจนระดับชาติได้จริง ลองนึกถึงความจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ขณะที่นิสิตส่วนใหญ่ในมหาวิทยาลัยยังก้มหน้าก้มตาร่ำเรียนกันอย่างคร่ำเคร่ง นอกรั้วมหาวิทยาลัยก็ยังมีคนอดอยากแร้นแค้น ลำบากยากจน ยาจก ขอทาน คนจรเร่ร่อนไร้ที่อยู่อาศัย มีให้เห็นดาษดื่นเกือบทุกมุมโลก ทั้งที่มีผู้พยายามคิดค้นทฤษฎีเหล่านี้ออกมามากมายเพียงใดก็ตาม แต่ความยากจนก็ไม่เคยหมดไปจากโลกได้จริง จากคำบอกเล่าของมหาเศรษฐีชั้นนำระดับโลก ส่วนใหญ่เปิดเผยว่า การขายเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ไม่จำเป็นต้องคิดด้วยทฤษฎีและตัวเลขยุ่งยากซับซ้อน วอร์เรน บัฟเฟตต์ อภิมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกยืนยันว่า ความจริงแล้วการร่ำรวยเป็นเศรษฐีของเขานั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นสูงแต่อย่างใด ขณะที่ระบบการศึกษาบ้านเรากำลังสอนอะไรที่มันยุ่งยากซับซ้อนแต่ใช้ไม่ได้ผล เหมือนกับที่นาซาเคยระดมสมองนักคิดมาประดิษฐ์ปากกา ทำไมเราไม่ทำอะไรง่ายๆ โดยการลดชั่วโมงการเรียนทฤษฎีอันยุ่งยากซับซ้อน แล้วปล่อยให้เด็กๆได้มีโอกาสไปอยู่ใกล้ชิดกับคนเก่งๆที่ประสบความสำเร็จ เพื่อให้พวกเขาได้มีโอกาสจับจ้อง เฝ้ามอง สังเกต อย่าลืมว่าการสังเกตก็เป็นการเรียนรู้อีกวิธีหนึ่ง ซึ่งเราเคยใช้กันมาก่อนตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก ตอนเด็กเราเคยพูดไม่ได้ เดินไม่ได้ แต่เพราะการเรียนรู้ด้วยวิธีสังเกต แล้วพยายามเลียนแบบทำซ้ำพฤติกรรมของผู้ใหญ่ กระทั่งในที่สุดเราก็พูดได้ กินได้ เดินได้ ได้แม้กระทั่งขี่จักรยาน ทั้งนี้เป็นเพราะสมองมีวิวัฒนาการมาเป็นล้านๆปี เพื่อให้จดจำเป็นภาพได้ง่ายกว่าแนวคิดทฤษฎีที่ยุ่งยากซับซ้อน วิธีเรียนรู้จากการสังเกต เป็นวิธีที่เรียบง่าย แต่ใช้ได้ผลและทรงพลัง ไม่ต่างจากเรื่องที่แม่บ้านโทรมาบอกนาซาว่าให้ใช้ดินสอนั่นแหละ อยากให้ตระหนักว่าการเรียนทฤษฎีเป็นเพียงศาสตร์ แต่คนที่ประสบความสำเร็จนั้นเขาต้องมีทั้งศาสตร์และศิลป์ คือต้องมีความรู้ มีทักษะการลงมือทำ ต้องสะสมประสบการณ์มาอย่างยาวนาน กระทั่งสามารถหลอมรวมศาสตร์และศิลป์เข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวได้ และผลิตนวัตกรรมหรือสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้แตกต่างแต่เรียบง่าย คือใช้ง่ายไม่ยุ่งยากซับซ้อน ที่สำคัญคือมันเป็นสิ่งที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คนได้จริง